สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนเรื่องนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เป็นชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดนะคะก็จะเฉลยใบงานที่ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ตรวจสอบความถูกต้องกันก่อนนะคะอ่ะก็คือจากโจทย์นะคะกำหนดนะคะวงกลมสามวงนะคะที่มีจุด A นะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะร่วมกันนะคะ แต่ความยาวของรัศมีต่างกันนะคะ ได้แก่วงกลมหนึ่ง วงกลมสอง และวงกลมสาม โดยวงกลมหนึ่งมีรัศมียาวสี่เซนติเมตร และวงกลมสามมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวยี่สิบสองเซนติเมตร ดังรูปนะคะในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะ วงกลมหนึ่งมีพื้นที่เท่าใดนะคะ วิธีทำนะคะก็เขียนว่าวงกลมหนึ่งมีรัศมียาวสี่เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ของวงกลมหนึ่งเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณสี่คูณสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ เท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตร ดังนั้นวงกลมหนึ่งมีพื้นที่ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตร ตอบ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอนะคะอ่าแล้วก็จดเพื่อจดให้ทันก่อนได้นะคะอ่ามาดูกันต่อนะคะในข้อที่สองนะคะ วงกลมสามมีพื้นที่เท่าใดนะคะ วิธีวิธีทำนะคะก็คือวงกลมสามมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ จะได้รัศมียาว ยี่สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตร พื้นที่ของวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ของวงกลมสามเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด ตารางเซนติเมตร เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสี่ ตารางเซนติเมตร ดังนั้นวงกลมสามมีพื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสี่ ตารางเซนติเมตร ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสี่ ตารางเซนติเมตรค่ะอ่ะทีนี้นะคะครูมดนะคะก็จะพานักเรียนทุกคนนะคะไปเล่นเกมกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะเพื่อฝึกทักษะกระบวนการคิดนะคะ กิจกรรมเกมมีชื่อว่าคณิตคิดเร็วนะคะอ่าโดยโจทย์นะคะก็คือเลขห้านะคะสี่เหลี่ยมเลขแปดสี่เหลี่ยมเลขเจ็ดเท่ากับยี่สิบนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะนำเครื่องหมายนะคะบวกลบคูณหรือหารนะคะไปใส่ในสี่เหลี่ยมทั้งสองช่องเพื่อให้มีผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบนะคะ โดยเครื่องหมายเนี่ยสามารถใช้ใช้ซ้ำเครื่องหมายได้นะคะอ่ะทีนี้ครูมดก็จะเริ่มจับเวลา สี่สิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวครบ สี่สิบ วินาทีเมื่อไหร่นะคะ ครูมดจะเฉลยให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ อ่า ครบเวลา สี่สิบ วินาทีแล้วค่ะ คำตอบนะคะ เฉลยนะคะ เครื่องหมายที่จะใส่ในช่องสี่เหลี่ยมแรกนะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมช่องที่สองนะคะ ก็เครื่องหมายบวกนะคะ เพราะว่า ห้าบวกแปดได้เท่ากับ สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ใครคิดได้แบบนี้นะคะ ถูกต้องนะคะ ปรบมือให้รัวๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเรากันได้เลยค่ะเนื้อหาบทเรียนของเราก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เป็นชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ สาม ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อธิบายวิธีการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของวงกลมได้นะคะ สอง เขียนแสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับความยาวรอบรูปของวงกลมได้และ สาม นะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ สนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนได้นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูมดก็จะมาทบทวนนะคะ ทบทวนการหาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ อ่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ สูตรการหาความยาวของเส้นรอบวงสูตรว่าไงเอ่ย ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ในส่วนของข้อที่หนึ่งนี้นะคะ คือหาความยาวของเส้นรอบวงที่มีรัศมียาว ห้า เซนติเมตร กำหนดค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ วิธีทำนะคะ ก็เขียนว่าความ อ่า เนื่องจากว่ามันให้ความยาวของรัศมีมาอยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นจึง อ่า เขียนสูตรนะคะ การหาความยาวของเส้นรอบวงได้เลยนะคะ ก็เขียนว่าความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ นะคะ แทนค่าในสูตรเท่ากับ สอง คูณค่าพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณความยาวรัศมีคูณ ห้า หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร ดังนั้นวงกลมนี้มีเส้นรอบวงยาว สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตร ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ มาดูต่อกันในตัวอย่างที่สองนะคะ หาความยาวของเส้นรอบวงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สองจุดแปด เมตร กำหนดค่าพายเท่ากับเศษ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด วิธีทำนะคะ อันนี้นะคะ เนื่องจากโจทย์ให้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมา ดังนั้นเราจะต้องหาก่อนว่าวงกลมนะคะ มีรัศมียาวเท่าไหร่นะคะ วิธีการหาความยาวของรัศมีก็คือให้เอาสองนะคะ ไปหารความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ วิธีทำจึงเขียนว่าวงกลมมีรัศมียาว สองจุดแปด นะคะ หารด้วย สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ เมตร ต่อมาจึงจะเขียนสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ แทนค่าในสูตรนะคะ สอง คูณค่าพายคือเศษ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นะคะ คูณ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะคะ คำตอบนะคะ ตอบ แปดจุดแปด เมตร ดังนั้นวงกลมนี้มีเส้นรอบวงยาว แปดจุดแปด เมตรค่ะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ แปดจุดแปด เมตรนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงกันนะคะ โจทย์นะคะ พิจารณาสถานการณ์นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าวงล้อจักรยานวงหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร ถ้ากลิ้งวงล้อจักรยานนี้ สิบ รอบจะได้ระยะทางเท่าใดนะคะ กำหนดค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือระยะทางที่วงล้อจักรยานกลิ้งไป สิบ รอบ ข้อที่สอง สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคือวงล้อจักรยานมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร ข้อที่สาม หาระยะทางที่วงล้อจักรยานกลิ้งไป สิบ รอบได้อย่างไร ก็คือนำ สิบ คูณกับความยาวของเส้นรอบวงของวงล้อจักรยาน อ่ะ ในส่วนของข้อที่สี่นะคะ ถามว่าหาความยาวของเส้นรอบวงของวงล้อจักรยานได้อย่างไร และได้คำตอบเท่าใด ก็คือหาได้จากความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ วงล้อจักรยานมีรัศมียาวนะคะ เอา เจ็ดสิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สามสิบห้า เซนติเมตร ดังนั้นวงล้อจักรยานมีเส้นรอบวงยาว สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามสิบห้า เท่ากับ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด เซนติเมตร ต่อมานะคะ ในข้อที่ห้า โจทย์ถามว่าวงล้อจักรยานกลิ้งไป สิบ รอบได้ระยะทางเท่าใดนะคะ ตอบนะคะ วงล้อนะคะ กลิ้งหนึ่งรอบได้ระยะทาง สองร้อยสิบเก้าจุดแปด เซนติเมตร ดังนั้นวงล้อกลิ้ง สิบ รอบได้ระยะทางเอา สิบ ไปคูณกับ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด ได้คำตอบเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของข้อที่หกก็คือ ตรวจสอบได้อย่างไรว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต้องหาว่าวงล้อจักรยานมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าใด ซึ่งหาจากวงล้อกลิ้งหนึ่งรอบได้ระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หารด้วย สิบ เท่ากับ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด เซนติเมตร เนื่องจากความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย อาร์ จะได้ว่า สองร้อยสิบเก้าจุดแปด เท่ากับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ อาร์ สองจุดหนึ่งเก้าจุดแปด เท่ากับ หกจุดสองแปด คูณ อาร์ จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารจะได้ว่า อาร์ เท่ากับ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด หารด้วย หกจุดสองแปด ได้ อาร์ เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ดังนั้นวงล้อจักรยานมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สอง คูณ สามสิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบ เซนติเมตร พบว่าสอดคล้องกับโจทย์ แสดงว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูตัวอย่างโจทย์นะคะ อีกโจทย์หนึ่งนะคะ ก็คือโจทย์มีอยู่ว่า อ่างเลี้ยงปลามีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หก เมตร ขอบอ่างมีความยาวโดยรอบเท่าใดนะคะกำหนดค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ จากโจทย์นะคะ เรามาวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคือขอบอ่างมีความยาวโดยรอบเท่าใดนะคะอ่าสิ่งที่โจทย์บอกคืออ่างเลี้ยงปลามีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว หก เมตรนะคะ ดังนั้นวิธีคิดนะคะ จึงเขียนอาจึงวาดรูปนะคะ มาวาดรูปเป็นขอบอ่างเป็นครึ่งวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลางยาว หก เมตรนะคะ แล้วเขียนต่อว่าเนื่องจากนะคะ ความยาวรอบขอบอ่างเนี่ยเท่ากับความยาวรอบรูปของครึ่งวงกลม จึงหาความยาวรอบขอบอ่างได้จากเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ของความยาวของเส้นรอบวง รวมกับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะคะ ก็คือให้ใช้สูตรการหาความยาวเส้นรอบวงมามาหาแล้วก็เอาสองไปหารนะคะ หาได้หาความยาวรอบวงได้เท่าไหร่เนี่ย ให้เอาสองไปหาร เมื่อเอาสองไปหารเสร็จนะคะ ก็มาบวกกับความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือบวกกับด้านนี้ ก็จะได้ความยาวรอบขอบอ่างพอดีนะคะ ไปดูวิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ จึงเขียนว่าอ่างเลี้ยงปลามีรัศมียาว หก นะคะ หารด้วยสองเท่ากับสามเมตรนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับสองพาย อาร์ นะคะ ครึ่งหนึ่งของความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ คูณสองคูณค่าพายคือคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณรัศมีคือคูณสามเมตรนะคะ ก็ได้เท่ากับนะคะ เก เก้าจุดสี่สอง เมตรนะคะอ่ะจริงๆแล้วก็คือตรงนี้จะคือสูตรความยาวของเส้นรอบวงนะคะ อันนี้ก็คือสอง พาย อาร์ นะคะ แต่ทีเนี้ยเราต้องหาแค่ครึ่งหนึ่ง นะคะ ก็จึงเอาเศษหนึ่งส่วนสองเข้ามาคูณนะคะ อ่ะดังนั้นนะคะ ขอบอ่างนะคะ มีความยาวโดยรอบนะคะ ก็เอาเก้านะคะจุดสี่สองเนี่ยไปบวกกับหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบห้าจุดสี่สอง เมตรนะคะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สิบห้าจุดสี่สอง เมตรนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาสรุปนะคะ สรุป การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงและพื้นที่ของวงกลม เริ่มจากทำความเข้าใจปัญหาวางแผนแก้ปัญหาดำเนินการตามแผนและตรวจสอบนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ คือใบงานที่ แปดจุดหนึ่งสอง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงเป็นชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวไฟล์ใบงานที่ แปดจุดหนึ่งสอง นี้นะคะครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถไปเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ อ่ะในใบงานนี้นะคะ โจทย์ก็จะมีอยู่หนึ่งข้อด้วยกันนะคะ โจทย์นะคะก็คือนุ่นกลิ้งกระดาษแข็งนะคะ วงกลมแผ่นหนึ่งไปตามแนว ตรงหนึ่งรอบนะคะ ได้ระยะทางหนึ่ง ร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ กระดาษแข็งนี้มีรัศมียาวเท่าใดนะคะกำหนดค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ วิธีการทำโจทย์นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย เขียนการวิเคราะห์ด้วยว่าสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร แล้วก็วิธีคิดนะคะ จะ แสดงวิธีการหาได้อย่างไร หรือว่าจะวาดภาพประกอบไปด้วยนะคะ แล้วก็วิธีทำนะคะ ก็เขียนต่อจากวิธีคิดอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงในส่วนของตรวจสอบคำตอบก็คือไม่ต้องเขียนมานะคะ อ่ะ การทำใบทำงานนะคะทำใบงานที่ แปดจุดหนึ่งสอง นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำใส่ในสมุดปกแข็งเล่มสีเขียวนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราโดยให้นักเรียนทุกคนขึ้นหน้าใหม่ พื้นที่ในการทำงานใช้แค่หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานครูมดก็จะสร้างไฟล์การส่งงานไว้หนึ่งไฟล์ นะคะ ก็คือไฟล์ส่งงานหนึ่งไฟล์เนี่ยจะเป็นการส่งงานหน้าเดียวที่นักเรียนทำนะคะ หรือว่าหนึ่งหน้าที่นักเรียนทำสำหรับใบงานที่ แปดจุดหนึ่งสอง โจทย์ โจทย์ปัญหานะคะหนึ่งข้อนี้นะคะ อ่า อ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็ส่งงานให้ครบ แล้วก็ตรงต่อเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ